มันจะไม่มากด ไอ้งวด งวด <laughs> เดินที่กว้างใหญ่นะครับผม เดินทางไปต่อแล้วจนกว่าจะถึงครับผม ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วเย้ ใกล้จะถึงแล้ว เฮล นี่คนอังกฤษผม ใกล้จะถึงแล้วเย้ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมหน่อยกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมหน่อย หอยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่อีก